วันหยุด วันนี้วันหยุดนะคะ วันนี้ออกมาข้างนอก แต่ว่าสัญญากับตัวเองว่าจะทำคลิปทุกวันหยุดก็เลยมานั่งทำคลิปนะคะ วันนี้มาพัทยาค่ะ มากับบอสแล้วก็มากับเพื่อนเนาะ วันนี้ก็เลย อืม เมื่อกี้กินข้าว กินข้าวแล้วก็นึก เอ๊ะ วันนี้อยากจะคุยเรื่องอะไรดี แล้วก็นึกออก เมื่อสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ก็โพสต์เฟซไปว่า อยู่ตรงนี้ก็ต้องอยู่ตรงนี้เนาะ เพื่อนก็งง อยู่ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้คืออะไรนะ อยู่ตรงนี้คืออยู่ตรงนี้ ก็คือเมื่อเราอยู่ตรงไหน เมื่อเราอยู่กับใคร คนคนนั้นคือสิ่งตรงหน้าของเราเนาะ เมื่อเราอยู่กับใคร เราก็สนใจเขาอะนะคะ แล้วถ้าเราอยู่ <laughs> กล้องมันไม่มีที่ตั้งกล้องค่ะ มันก็เลย มันก็เลยทำให้ภาพ ภาพไม่ค่อยดีเนาะ เมื่อเราอยู่ตรงนี้ เราต้องอยู่ตรงนี้ ก็หมายถึงสติไหม สติเนาะ เมื่อเรามีสติกับตรงนี้ เราจะไม่นึกถึงอดีต แล้วเราก็จะไม่นึกถึงอนาคตนะ เมื่อเราอยู่ตรงนี้ เราจะไม่มีความทุกข์ งงไหมคะ เมื่อเราอยู่ตรงนี้ เราจะไม่มีความทุกข์ เมื่อก่อนใช่ไหมคะ เวลาที่ดาวทำงานใช่ไหม พอทำงานก็จะนึกถึงเรื่องอื่น นึกถึงเรื่องที่บ้าน นึกถึงเรื่องครอบครัว แล้วงานตรงหน้ามันก็จะไม่ดีอ่ะ มันจะไม่ ไม่ มันจะลืมนู่นลืมนี่ แล้วมันก็จะทำงานไม่ ไม่ ไม่ cover ไม่ cover ไม่ cover ไม่ ไม่สำเร็จอย่างสวยงามที่ตรงหน้าเนาะ แต่เมื่อเราเรียนแล้วเราก็ฝึกสติมาในระดับหนึ่งอะเนาะ ก็จะพออยู่ตรงไหนก็จะไม่ ไม่นึกถึงอดีต แล้วก็จะไม่นึกถึงอนาคตนะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลย เนี่ยอยู่ตรงนี้ อยู่วันนี้วันหยุด มาเที่ยวใช่ไหม มาเที่ยวอยู่กับเพื่อน เราก็อยู่กับเพื่อน เมื่อเราอยู่ที่ไหน เราเอาสติกับจิตเราไปจับที่ตรงนั้น และเราก็จะไม่ ไม่มีความทุกข์ เพราะความทุกข์มันมาไม่ได้ หลายๆเรื่องหลายๆราวที่เรามีความทุกข์ เพราะว่าเราไม่อยู่ตรงนี้ พูดอยู่ตรงนี้ก็คืออยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ก็คืออยู่ตรงนี้เนาะ อยู่ตรงนี้ก็ไม่ไปอยู่ที่อื่นนะ เวลาอยู่ตรงนี้ให้อยู่ตรงนี้ อยู่กับใครให้อยู่ตรงนั้น อยู่กับเขา สนใจเขา แล้วเราจะน่ารัก แล้วเราจะเป็นที่รักนะ ถ้าเราอยู่ตรงนี้แต่เราดันไปนึกถึงคนที่บ้าน ถ้าเราอยู่ตรงนี้แต่เราดันไป อืม นึกถึงสิ่งที่เรายังทำไม่เสร็จอะ ความสุขก็ไม่มานะคะ เนาะ ก็แรกๆก็ยากนะ มันเป็นเรื่องที่ช่างต้องใช้เวลา ทุกสิ่งทุกอย่างมีเวลาของมัน เมื่อเวลาเหมาะสมแล้วเรา แล้วเราเดินทางมาถึงในระดับหนึ่งอะ เราจะอยากรู้เลยว่า เอ้ย ความทุกข์มัน มัน มันทำให้เราอะ อยากเรียนรู้อะไรเนาะ อยากเรียนรู้อะไร ซึ่ง ซึ่งสิ่งที่ผ่านมา มัน มันสอนดาวไง เวลาเราอยู่ที่อื่นแล้วเรา ไม่อยู่กับคนที่อยู่ตรงหน้า คนตรงหน้าก็จะเห็นว่าเราอะไม่ใส่ใจเขา ไม่สำคัญ ไม่เห็นว่าเขาเป็นคนสำคัญเนาะ มันก็เลยเป็นที่ไปที่มาของอยู่ตรงนี้ก็จงอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ก็ต้องอยู่ตรงนี้ เดี๋ยววันนี้ พูดแค่นี้ก่อนเนาะ และเดี๋ยววันหยุดหน้ามาเจอกันใหม่ ดูวิวกันไหมค่ะทุกคน สวยไหม สวยไหมคะ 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 คนพูดก็สวยด้วย และเดี๋ยววันเสาร์หน้า เสาร์อาทิตย์หน้าเราเจอกันอีกเนาะ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไป ขอให้มีความสุขกับทุกวัน ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้ทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวต้องไปอยู่ตรงนี้กับเพื่อนแหละ